สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวส่งมอบรถยนต์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โอเคเบื้องต้นเราก็ขับรถไป ระหว่างเส้นทางพระรามสองนะก็จอดที่ปั๊มเติมน้ำมันให้กับลูกค้าสัก สองพัน บาทนะเพราะระยะทางยังอีกไกลนะครับโอเคในปั๊มผมเห็นมีวิวสวยๆก็ขออนุญาตถ่ายมาฝาก โอเคได้ถึงเวลาออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ขับไปเรื่อยตั้งแต่ฟ้า ยังสว่างอยู่เลยเนาะ นะครับจนเริ่มค่อนข้างมืดเราก็จอดพักกันอีกสักครั้งหนึ่งทริปนี้เราจอดแวะ นอนค้างที่จังหวัดประจวบอำเภอปราณบุรีอีก หนึ่งคืนนะครับพรุ่งเช้าเราออกตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ขับมาตั้งแต่ฟ้ามืดเหมือนเดิมนะครับยันฟ้าสว่าง นะครับจนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสังเกต หน้าตาเซลล์ก็จะเข้าหน้าอิ่มเอิบนิดนึงนะครับจนถึงลูกค้าเนาะ ลูกค้าก็มาตรวจเช็ครถยนต์นะครับก่อนส่งมอบต้องขอขอบพระคุณพี่ตั๊กมากๆนะครับ จากนครศรีธรรมราชมาซื้อให้ผมดูแลเรื่องรถยนต์ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับผม